ครับอาจารย์น่าจะเห็นท่าทีน่าจะเห็นจุดยืนของภูมิใจไทยแล้วของรวมไทยสร้างชาติแล้วทีนี้ความเห็นต่างมันมีแบบนี้เนี่ยครับจะเดินหน้าต่อไปยังไงครับเรื่องของการนิรโทษกรรมครับ
<laughs> ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมก็อยากให้ให้ ให้ตั้งสติกันก่อนนะครับ
ครับ
ให้ให้ดีนะว่า
อืม
อันเนี้ยมันไม่ใช่เสนอ หรือพิจารณากฎหมายถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ให้ให้เสนอว่าให้นิรโทษมาตราหนึ่งมาตราใดหรือเสนอว่าให้นิรโทษหนึ่งหนึ่งสองอะไรทำนองอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้ต้องเป็นเรื่องของการพิจารณากฎหมาย
อ่า
ถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้เป็นเพียงการรายงานรายงานความเห็นของกรรมาธิการ ซึ่งได้รับมอบหมายไปจากสภา ว่าให้ไปศึกษาแนวทางการตรากฎหมายว่าจะมีแนวทางอย่างไร เราก็เสนอแนวทางมาโดยรวมอย่างที่ทราบกันอยู่ นะครับ
อืม
เราไม่ได้มีมติว่าให้นิรโทษเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพียงแต่ว่าถ้าเราเราบอกว่าถ้าคิดว่าจะเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยควรมีลักษณะอย่างไร
ครับ
ควรครอบคลุมการกระทำอะไรบ้างเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับอันนี้คือคือหลักที่ที่อยากให้เข้าใจผมก็พยายามอธิบายเรื่องนี้มามา มาหลายครั้งแล้ว
ครับ
นะฮะ ทีนี้เมื่อมันไม่ใช่พิจารณากฎหมายเนี่ย นะมันก็บังคับมันก็มีอยู่ ว่าหลักทั่วไปก็คือว่าพอรายงานเข้ามาที่สภา มันก็ต้องรับทราบรายงาน
อืม
นะพอบังคับไม่ได้เขียนว่าให้เห็นชอบไม่เห็นชอบ บอกว่ารับทราบรายงานเมื่อรับทราบรายงานแล้วถ้ามีข้อสังเกต ซึ่งเราก็มีข้อสังเกตไปให้คณะรัฐมนตรีทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ให้ส่งไปที่ก็มีมติให้ให้มีมติว่าจะรับข้อสังเกตไหม
อืม
อืม
นะซึ่งไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยต้องมีมติ เมื่อมีมติว่ารับข้อสังเกตก็ต้องส่งข้อสังเกตนั้นไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นคณะรัฐมนตรีองค์กรอิสระทั้งหลายทั้งปวงว่าไป
ครับ
ซึ่งไอ้ตรงนี้อีกเหมือนกันก็ไม่ได้ไปบังคับองค์กรเหล่านั้นว่าต้องทำตามที่เราเสนอ
อืม
เขาอาจจะไม่ทำก็ได้เขาอาจจะเก็บไว้ก็ได้หรือเขาอาจจะส่งกลับมาก็ได้ว่าเออ มันยังมีข้อพิข้อขัดแย้งกันอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็เอาไปดูกันแล้วกันอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
มันไม่ได้บังคับว่าต้องเสนออย่างนั้นเสนออย่างนี้นะครับ
อืม อืม
แต่นี้ ความเห็นผมในขณะนี้เนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เมื่ออันนี้มันเป็นรายงาน และสภาก็มีมติ ว่าเอา มีญัตติเข้ามาสภามีมติว่าเออให้ตั้งกรรมาธิการ ให้ไปศึกษา เราก็ศึกษาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วท้ายสุดก็สรุปมาให้
ครับ
แล้วก็มีข้อสังเกตมาให้ ไอ้เราจะไปบอกว่าเออเราไม่รับรายงาน นะฮะไม่รับข้อสังเกตทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมคิดว่ามัน มันมีปัญหาในแง่ของอะไรหลักการ
อืม
ว่าเออท้ายสุดเขาทำมาอีกแล้วคุณไม่ไม่รับ ยิ่งยิ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นเจ้าของญัตติ
ครับ
ถูกไหมฮะเป็นเจ้าของญัตติแล้วท้ายสุดก็เสนอเข้ามา
ครับ
แล้วพรรคเพื่อไทยเองจะบอกเออไม่รับญัตติ
อืม
ไม่ไม่รับอะไรข้อสังเกตผมว่ามันก็แปลกประหลาดอยู่แล้วมันจะเป็นปัญหาว่าเออเราเราเราอาจเป็นปัญหาอะไร
อืม
ทีนี้ถ้าพรรคร่วมตามที่คุณถามเนี่ย
ครับ
เขาจะเห็นเป็นอย่างอื่นใช่เขาจะไม่รับอย่างนู้นอย่างนี้ ผมก็เคยให้สัมภาษณ์ไปว่ามันก็เป็นสิทธิของเขาอะนะฮะเป็นสิทธิของพรรคร่วมว่าจะคิดอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่เขา
เออ ครับ
แต่ ผมก็พยายามบอกว่าอันนี้อย่าไปไปพูดทำนองว่า เอาหรือไม่เอามาตรานี้มาตรานั้น
อืม
เพราะในขณะนี้มันไม่ใช่ประเด็นนั้น
ครับ
จริงๆว่าจะเอาไม่เอาอะไรเนี่ยมันค้างมันมันรออยู่แล้วนะครับ มันจะมีกฎหมายสี่ฉบับ ที่จะเข้าวาระการประชุม
อืม
ตอนนี้บรรจุแล้ว
ครับ
และเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง
ครับ
ซึ่งผมเข้าใจว่าคงต้องพิจารณากันในสมัยประชุมหน้านี่แหละ
อา
เช่นมีร่างพรบพรบนิรโทษกรรม แก่บุคคลซึ่งได้กระทำผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ขัดแย้งทางการเมืองของคุณชัยธวัฒน์
ครับ
เสนอไว้ และร่างพระบัญญัติสร้างเสริมสันติสุขของคุณปรีดาบุญเพลิง ร่างพระบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขปส
อืม
ของคุณวิชัยสุขสวัสดิ์
ครับ
อันนี้ของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ อา
และยังมีร่างพระบัญญัติการนิรโทษกรรมประชาชนของคุณพูนสุข พูนสุขเจริญกับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
อืม
สามหมื่นหกพัน กว่าคน
ครับ
อันเนี้ยแน่นอนที่สุดก็คือสี่ร่างเนี้ยเป็นร่างที่เกี่ยวกับนิรโทษกรรม
อืม
อันนั้นต้องพิจารณาแล้วล่ะว่าจะเอาอย่างไง
ครับ
อืม
จะเห็นหลักการเป็นยังไงจะเห็นชอบไม่เห็นชอบยังไง เนี่ยเนี่ยโดยตรงเลย
ครับ
แต่
ครับ
คุณชูศักดิ์ครับ
ในชั้นนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการพิจารณา รายงาน
ครับ
ไม่ใช่พิจารณากฎหมาย
อืม
แล้วผมเองก็ก็มีความเห็นโดยส่วนตัวมันก็ต้องรับรายงานไป
ส ครับ
อืม
รับข้อสังเกตไปเพื่อไปส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าเขาไม่เห็นด้วย เขาไม่ไม่ไม่คิดด้วยว่ามันยังทำไม่ได้อย่างนี้เขาก็รายงานมา
ครับ
มันไม่ได้เป็นการบังคับให้ต้องทำ
อืม
ครับ
ครับ
แสดงว่าการประชุมสภาเนี่ย
นี่ก็โดยโดยรวมความเห็นผม
ครับขออนุญาตครับ แสดงว่าการประชุมสภาเพื่อที่จะพิจารณารับรายงานรับทราบรายงานฉบับนี้จะไม่มีการมาบอกว่าไม่รับรายงานหรือไม่เห็นด้วย ในตามข้อบังคับการประชุมไม่มีถือว่ารับทราบการมีอยู่ของรายงานฉบับนี้ทั้งหมดถูกไหมครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกรรมาธิการ
ที่ผ่านมาเนี่ยประธานไม่เคยถาม
เออ
ที่ผ่านมาเนี่ยประธานไม่เคยถามว่าเออจะรับไม่รับ
ครับ
ก็ข้อบังคับมันก็คือบอกว่าให้รายงานสภา
อืม
นะพอพิจารณาเสร็จแล้วทำรายงานเสร็จแล้วก็ให้รายงานมาที่สภา
อืม
ที่ผ่านมาพอถึงจุดนี้เนี่ยก็เพียงว่าอ้าวก็รับทราบไป
อืม
ไม่เคยถามมติว่าเออใครจะรับใครจะไม่รับ
ครับ
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งแต่ว่าที่ต้องถามก็คือว่าถ้ามีข้อสังเกต
ครับ
เขาก็ให้ลงมติว่าจะรับข้อสังเกตหรือไม่ โดยไม่มีการอภิปราย
อืม
นะอันนี้ก็ถามแน่นอนเพราะข้อบังคับเขียนไว้ถาม
ครับ
ถ้ามติว่ารับก็ก็รับมาแล้วท้ายสุดก็ ส่งไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นส่งไปคณะรัฐมนตรีส่งไปองค์กรอิสระส่งไปคนมีที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ครับ
เพื่อให้ให้เขาไปดำเนินการ
อา
แต่ก็ โดยรวมก็ไม่ได้บังคับหน่วยงานเหล่านั้นว่าต้องทำตามนั้นตามนี้
ครับ
ผมก็เคยยกตัวอย่างว่าคณะรัฐมนตรีเขาพิจารณาแล้วก็อาจจะบอกว่าเรื่องนี้มีความ ยังมีข้อไม่ยุติยังมีความเห็นขัดแย้งกันอยู่มากก็ส่งกลับมาให้สภาพิจารณาตามความเหมาะสมดีกว่า
อืม ครับ
มันก็เป็นไปได้
ครับ
อ่าครับ
ครับอาจารย์ครับอย่างแค่การพิจารณารายงานแบบนี้พรรคร่วมหรือว่าหลายๆพรรคการเมืองก็ประกาศจะคว่ำและประกาศจะไม่รับรายงานแล้วถ้ามองไปถึงปลายทางเรื่องของการตรากฎหมายนะครับเข้าสภาไปแล้วมีร่างกฎหมายที่ค้างอยู่หรืออาจจะมีการยกร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่ มันจะเป็นการปิดประตูตายเท่ากับว่าร่างกฎหมายหรือว่าการพิจารณานิรโทษกรรมเนี่ยอาจจะต้องปิดประตูตายไปเลยไหมครับ
ก็เป็นความเห็นของพรรคการเมืองทั้งหลายทั้งปวงแต่ว่าแน่นอนที่สุดเนี่ยเปิดประชุมมาเนี่ยไอ้วาระที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ย
อืม
มันมาแล้วล่ะมันถึงแน่นอน
ครับ
ก็ไปดีเบตกันตอนนั้นแหละ
อืม
ว่าเออท่านจะเอาไม่เอาไงก็ว่ากันไป
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันอาจจะมีร่างของพรรคอื่นๆก็มาอีกก็ได้
อืม
ก็ว่ากันตอนนั้น
ครับ
นะ อย่าไปใช้คำว่าปิดประตูหรือไม่ปิดประตูอะไรต่างๆก็ให้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองเพราะว่าการพิจารณากฎหมายเป็นเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากพรรคการเมือง
อืม ครับ
ผมเองเคารพครับก็แล้วแต่ถ้าเขาจะเห็นเป็นยังไงก็สุดแต่
อืมอืม
แต่ว่า ก็ย้ำว่าวันนี้เวลานี้ไม่ใช่พิจารณากฎหมาย
ครับ
ครับครับ
อ่า อ่าละครับช่วงนี้ตรวจสอบอาจารย์เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ครับ